สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เคยจินตนาการถึงการเดินทางที่เหนือกว่าทุกสิ่งไหมครับ ล่องลอยไปบนฟากฟ้า ในห้องโดยสารสุดหรูหรา พร้อมชมวิวโลกจากเบื้องบน ราวกับอยู่ในความฝันที่เป็นจริง นี่แหละครับ คือภาพของยุคทองแห่งเรือเหาะยักษ์ และจุดสูงสุดของความฝันนั้น คือชื่อที่ก้องโลก Hindenburg ครับ ในยุคสมัยที่เครื่องบินยังเป็นแค่ของเล่นปีกเล็กๆ ที่เพิ่งจะเริ่มทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เรือเหาะคืออนาคตของการเดินทางทางอากาศที่แท้จริง มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่น่าทึ่ง ของความหรูหราอันไร้ขีดจำกัด และ Hindenburg ลำนี้แหละครับ ที่เป็นดั่งเพชรยอดมงกุฎ เป็นเรือเหาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นความภาคภูมิใจของเยอรมนีในยุคนั้น และเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามที่แท้จริงบนท้องฟ้าครับ ลองหลับตาจินตนาการตามผมนะครับ ลำตัวของมันยาวกว่าเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เสียอีก ด้วยความยาวถึง สองร้อยสี่สิบห้า เมตร เทียบเท่ากับสนามฟุตบอล สาม สนามเรียงต่อกัน หรือสูงเท่าตึก สิบสาม ชั้นที่ลอยอยู่กลางอากาศ บรรทุกผู้คนจากยุโรปข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ไปยังอเมริกาในเวลาแค่ไม่กี่วัน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ที่คุณแทบจะนึกไม่ถึงบนยานพาหนะลอยฟ้า ตั้งแต่ห้องอาหารสุดหรูที่เสิร์ฟอาหารรสเลิศ ห้องรับรองโอ่อ่าที่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง ไปจนถึงห้องอาบน้ำอุ่น มีแม้กระทั่งเปียโนในห้องรับรอง คุณคิดดูสิครับว่ามันสุดยอดและล้ำยุคแค่ไหนในสมัยนั้น มันคือความหรูหราระดับ ห้า ดาวที่แท้จริงบนฟากฟ้าเลยครับ ผู้คนในยุคนั้นมองว่าเรือเหาะคืออนาคตที่ไม่มีวันจม มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง ปลอดภัย และไม่มีอะไรจะมาทำลายมันได้ เปรียบได้กับเรือไททานิกแห่งฟากฟ้าอย่างแท้จริง เป็นยานพาหนะที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นได้เลย ทุกครั้งที่มันทะยานขึ้น คือความหวัง คือความก้าวหน้า คือความมหัศจรรย์ที่จับต้องได้ และทุกครั้งที่มันลงจอด คือความชื่นชมยินดี มันคือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของมนุษย์ที่ไร้ขีดจำกัดครับ แต่แล้วในวันที่ หก พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ความฝันอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติที่ลอยตระหง่านอยู่บนท้องฟ้า ก็ถูกเผาผลาญกลายเป็นเถ้าธุลี ภายในเวลาแค่ สามสิบ วินาทีครับ ใช่ครับ สามสิบ วินาทีเท่านั้นที่เปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนยุคสมัย จากเรือเหาะแห่งความหวัง กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเศร้า กลายเป็นบทเรียนที่ไม่มีใครลืมเลือน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือเบื้องหลังของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ และทำไมมันถึงเปลี่ยนประวัติศาสตร์การบินไปตลอดกาล เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของมันในส่วนต่อไปครับ อย่าพลาดนะครับ จากตอนที่แล้วที่เราได้เกริ่นนำถึงความยิ่งใหญ่ของเรือเหาะ Hindenburg ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของมันกันให้มากขึ้น ว่าอะไรที่ทำให้เรือเหาะลำนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเกินยุคสมัยอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่พาหนะขนส่งทั่วไปนะครับ แต่มันคือโรงแรม ห้า ดาวลอยฟ้าดีๆ นี่เองครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ เมื่อคุณก้าวขึ้นสู่เรือเหาะ Hindenburg คุณจะไม่ได้สัมผัสถึงความคับแคบ หรืออึดอัดเลยแม้แต่น้อย ภายในของมันถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน มีพื้นที่กว้างขวาง แบ่งเป็นห้องโดยสารสุดหรู ที่แต่ละห้องมีหน้าต่างส่วนตัว ให้คุณได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจากเบื้องบนได้อย่างเต็มตา แถมยังเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดออกได้ด้วยนะครับ คุณสามารถยืนรับลมเย็นๆบนท้องฟ้าได้เลย ลองคิดดูสิครับว่ามันว้าวแค่ไหน ห้องอาหารของ Hindenburg นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ถูกตกแต่งด้วยงานศิลปะบนผนังที่งดงาม พร้อมโต๊ะอาหารที่ปูผ้าขาวสะอาดตา เสิร์ฟอาหารเลิศรสระดับภัตตาคารหรู โดยมีเชฟมืออาชีพปรุงสดๆอยู่บนเรือ แถมยังมีห้องรับรองที่ โอ อา พร้อมเปียโนสำหรับนักดนตรีมาบรรเลงเพลงขับกล่อมผู้โดยสารให้เพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง เรียกได้ว่าการเดินทางด้วย Hindenburg ไม่ใช่การเดินทาง แต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่เหนือระดับที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้สัมผัสครับ ห้องพักของผู้โดยสารก็ไม่ใช่ห้องแคบๆเหมือนเครื่องบินสมัยนี้นะครับ แต่มันคือห้องสวีทส่วนตัวที่มีเตียงนอนนุ่มสบาย พร้อมห้องน้ำในตัวที่สามารถอาบน้ำอุ่นได้อย่างสบายใจ คือทุกอย่างที่โรงแรม ห้า ดาวบนพื้นดินมี Hindenburg ก็มีให้คุณได้สัมผัสบนท้องฟ้าเช่นกัน มันคือการปฏิวัติการเดินทางที่แท้จริง เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีการบินได้อย่างลงตัวที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ และด้วยความสามารถในการเดินทางข้ามทวีปในเวลาอันสั้น พร้อมกับความหรูหราขนาดนี้ทำให้ Hindenburg กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง และสถานะทางสังคม ใครที่ได้เดินทางด้วย Hindenburg ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ หรือเป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยอย่างมาก ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มพูนความสนใจและความใฝ่ฝันของผู้คนในยุคนั้น ที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์การเดินทางครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ครับ แต่ถึงแม้จะเพียบพร้อมด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเพียงใดก็ตาม ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย หรือปัจจัยบางอย่างที่เรามองข้ามไป ก็อาจจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดได้เช่นกัน และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ Hindenburg ในการเดินทางครั้งสุดท้ายของมันครับ ในตอนต่อไปเราจะมาติดตามการเดินทางอันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งนั้น ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาลรอฟังกันให้ได้นะครับ ครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เราจะมาติดตามการเดินทางที่กลายเป็นตำนาน การเดินทางครั้งสุดท้ายของเรือเหาะ Hindenburg ที่เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสามสิบเจ็ด จากเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี มุ่งหน้าสู่ทะเลสาบเลคเฮิร์ส รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา มันคือเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ครั้งแรกของฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้นครับ ผู้โดยสาร สามสิบหก คน และลูกเรืออีก หกสิบเอ็ด คน รวมทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ชีวิต ได้ขึ้นสู่เรือเหาะลำยักษ์แห่งนี้ พร้อมกับสัมภาระและจดหมายจำนวนมาก ทุกคนต่างคาดหวังถึงการเดินทางที่ราบรื่น สู่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย Hindenburg เป็นเรือเหาะที่ผ่านการเดินทางข้ามมหาสมุทรมาแล้วหลายครั้ง มีชื่อเสียงด้านความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ไม่มีใครเลยที่จะคิดว่านี่คือการเดินทางที่ไม่หวนกลับครับ ตลอดระยะเวลาการเดินทาง สาม วันครึ่ง Hindenburg ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจเท่าไหร่ มีลมพัดแรงเป็นช่วงๆ ทำให้การเดินทางล่าช้าไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงอะไร จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาของวันที่ หก พฤษภาคม เรือเหาะได้เดินทางมาถึงน่านฟ้าเหนือท่าเรืออากาศนาวีเลคเฮิร์ส ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางแล้วครับ บนพื้นดิน ผู้คนหลายร้อยคนมารวมตัวกันรอต้อนรับการมาถึงของ Hindenburg ทั้งเจ้าหน้าที่ นักข่าวและประชาชนทั่วไป ทุกคนต่างเงยหน้ามองดูภาพของเรือเหาะยักษ์ที่ค่อยๆลอยลงต่ำอย่างสง่างาม ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจ มันคือภาพที่หลายคนคุ้นเคย เป็นภาพที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีในยุคนั้น และไม่มีใครคิดเลยแม้แต่น้อยว่า ภาพที่เห็นตรงหน้ากำลังจะกลายเป็นภาพที่น่าสยดสยองที่สุดภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ สภาพอากาศที่เลคเฮิร์สในวันนั้นก็ค่อนข้างจะแปรปรวนครับ มีเมฆปกคลุมและมีฝนตกปรอยๆเป็นช่วงๆ กัปตันเรือเหาะซึ่งเป็นผู้บังคับการที่มีประสบการณ์สูง ตัดสินใจวนเรือเหาะอีก สองสาม รอบ เพื่อรอให้สภาพอากาศเหมาะสมกับการลงจอดมากขึ้น และเพื่อเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนบางส่วนออกไป เพื่อลดน้ำหนักและปรับสมดุลก่อนลงจอด ซึ่งเป็นขั้นตอนปกติของการลงจอดเรือเหาะขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ในที่สุดเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่น Hindenburg ก็เริ่มขั้นตอนการเทียบท่าอย่างจริงจัง โดยมีสายโยงผูกกับเสากระโดงหลักกำลังจะถูกดึงลงสู่พื้นดิน ทุกอย่างดูเป็นอย่างราบรื่นตามขั้นตอนที่เคยทำมาหลายครั้ง แต่แล้วในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันก็กำลังจะเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่หยุดยั้งยุคทองของเรือเหาะไปตลอดกาล เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะในตอนหน้าเราจะพาคุณไปชมวินาทีแห่งโศกนาฏกรรม ที่โลกไม่มีวันลืมครับ ครับท่านผู้ฟัง เราได้ติดตามการเดินทางอันเป็นประวัติศาสตร์ของ Hindenburg มาจนถึงวินาทีสำคัญแล้วนะครับ วินาทีที่เรือเหาะลำยักษ์กำลังจะเทียบท่า ทุกสายตาบนพื้นดินจ้องมองอย่างตื่นเต้น แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คือภาพที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลก และเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาลครับ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้า นาที ในขณะที่เรือเหาะ Hindenburg กำลังถูกดึงลงสู่เสาเทียบท่า จู่ๆ เปลวไฟเล็กๆ ก็ปะทุขึ้นบริเวณส่วนหางด้านบนของเรือเหาะ ใกล้กับครีบหางด้านซ้าย ในช่วงแรกเปลวไฟนั้นยังดูเล็กน้อย บางคนเห็นเป็นแค่ประกายไฟ แต่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ก่อนที่เปลวไฟนั้นจะลุกโชนอย่างรุนแรง และลามไปทั่วโครงสร้างด้านในอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกราดด้วยน้ำมันครับ เสียงกรีดร้องของผู้คนบนพื้นดินดังสนั่น ความตื่นเต้นกลายเป็นความตื่นตระหนก จากภาพความยิ่งใหญ่ที่ลอยตระหง่านอยู่บนฟ้า กลับกลายเป็นลูกไฟยักษ์ที่กำลังจะร่วงหล่นลงมา ภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาที ไฟก็ลุกท่วมส่วนหางของเรือเหาะ ก่อนที่จะลามไปตลอดความยาวของเรืออย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เรือเหาะบรรจุก๊าซไฮโดรเจนไว้เป็นจำนวนมหาศาล ก๊าซที่ไวไฟและติดไฟง่ายมากๆครับ พยานผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนให้การตรงกันว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากจนตั้งตัวไม่ติด บางคนถึงกับตะลึงจนพูดไม่ออก ทุกคนได้เห็นภาพของ Hindenburg เรือเหาะที่ยิ่งใหญ่และหรูหราที่สุดในโลกกำลังถูกเผาผลาญจากภายใน จนเหลือแต่โครงสร้างที่บิดเบี้ยว และไฟที่ลุกโชนอยู่กลางอากาศ มันเป็นภาพที่ยากจะลืมเลือนจริง ๆ ครับ ภายใน สามสิบ วินาทีครับ ใช่ครับ แค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น เรือเหาะ Hindenburg ก็กลายเป็นเศษซากที่ไหม้เกรียม ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว เสียงระเบิดตูมตามตามมาเป็นระยะ ท่ามกลางควันดำทะมึนที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้โดยสารและลูกเรือหลายคน พยายามกระโดดหนีออกจากเรือเหาะที่กำลังลุกไหม้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่หลายคนก็หนีไม่ทัน ติดอยู่ในเปลวเพลิงที่ร้อนระอุนั้นครับ มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผู้คนนับร้อย และถูกบันทึกไว้ทั้งในภาพถ่ายและภาพยนตร์ข่าวทำให้ข่าวการระเบิดของ Hindenburg แพร่สะพัดไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงและสะเทือนขวัญให้กับผู้คนทั่วโลก ความฝันในการเดินทางด้วยเรือเหาะที่ยิ่งใหญ่ ได้ถูกเผาผลาญจนมอดไหม้ไปพร้อมกับเปลวเพลิงของ Hindenburg ทิ้งไว้เพียงคำถามมากมาย และบาดแผลในใจของใครหลายคนครับ ในตอนหน้าเราจะมาหาคำตอบกันว่า อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ห้ามพลาดนะครับ ครับท่านผู้ฟัง หลังเหตุการณ์ระเบิดของ Hindenburg ที่พลิกความคาดหวังทั้งหมดให้กลายเป็นความหวาดกลัวไปแล้วนั้นคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ และทำไมเรือเหาะที่ถูกมองว่าปลอดภัยที่สุดในโลก ถึงได้กลายเป็นลูกไฟยักษ์ในเวลาเพียง สามสิบ วินาทีกันครับ จากการตรวจสอบและสืบสวนอย่างละเอียด ทั้งจากทางการสหรัฐอเมริกาและเยอรมนี รวมถึงคำให้การของพยานผู้เห็นเหตุการณ์ และการวิเคราะห์ซากของเรือเหาะ ก็ได้มีการเสนอทฤษฎีที่เป็นไปได้หลายอย่างเกี่ยวกับสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้ครับ โดยทฤษฎีที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุด คือเรื่องของไฟฟ้าสถิตครับ ในวันที่เกิดเหตุ สภาพอากาศที่เลคเฮิร์สมีฝนตกปรอยๆ และมีเมฆมาก ทำให้เกิดการสะสมของประจุไฟฟ้าสถิตบนผิวของเรือเหาะ ซึ่งตัวเรือเหาะเองก็ถูกห่อหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นผ้าและโลหะ ที่สามารถนำไฟฟ้าได้ในระดับหนึ่งครับ ในขณะที่สายกราวกำลังถูกโยงลงสู่พื้น เพื่อปรับสมดุลแรงดันไฟฟ้า อาจเกิดประกายไฟจากไฟฟ้าสถิต กระโดดจากโครงสร้างเรือเหาะไปสัมผัสกับก๊าซไฮโดรเจนที่รั่วไหลออกมา และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ก๊าซไฮโดรเจนนั้นไวไฟเป็นอย่างมาก แค่ประกายไฟเล็กๆ ก็สามารถจุดติดและลุกลามได้อย่างรวดเร็วครับ ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากที่สุด เพราะมีการค้นพบว่ามีก๊าซไฮโดรเจนรั่วไหลออกมาจากถุงก๊าซภายในเรือเหาะจริง ซึ่งอาจเกิดจากความเสียหายเล็กน้อยของโครงสร้าง ที่เกิดจากการปรับสมดุลเรือเหาะก่อนลงจอด หรืออาจเกิดจากความล้าของวัสดุบางอย่าง และเมื่อก๊าซไฮโดรเจนที่รั่วไหลไปผสมกับอากาศ กลายเป็นส่วนผสมที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ และเมื่อมีประกายไฟจากไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้น ทุกอย่างก็จบลงในพริบตาครับ นอกจากทฤษฎีไฟฟ้าสถิตแล้ว ก็ยังมีทฤษฎีอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น ทฤษฎีการก่อวินาศกรรม ที่เชื่อว่ามีผู้ไม่หวังดีแอบวางระเบิดไว้ในเรือเหาะ แต่หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ยังไม่ชัดเจนและไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง รวมถึงทฤษฎีที่ว่าสายโลหะที่ใช้ยึดผืนผ้าใบเรือเหาะเกิดหักทำให้ผ้าใบฉีกขาด และเกิดการเสียดสีจนเกิดประกายไฟขึ้นมา ซึ่งก็เป็นไปได้เช่นกันครับ ไม่ว่าสาเหตุที่แท้จริงจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผลลัพธ์ก็คือความสูญเสียอันใหญ่หลวง มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไป สามสิบหก คน แบ่งเป็นผู้โดยสาร สิบสาม คน และลูกเรืออีก ยี่สิบสอง คน รวมถึงเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินอีกหนึ่งคน ส่วนผู้รอดชีวิตจำนวนมากก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเปลวเพลิง เหตุการณ์นี้สร้างบาดแผลให้กับผู้คนอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุด มันได้ทำให้ผู้คนสูญเสียความเชื่อมั่นในเรือเหาะไปจนหมดสิ้นครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆในประวัติศาสตร์การบิน ที่เราจะมาสรุปกันในตอนสุดท้ายครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ครับท่านผู้ฟัง เราเดินทางกันมาถึงบทสรุปของเรื่องราวอันน่าทึ่ง และน่าเศร้าของเรือเหาะ Hindenburg แล้วนะครับ โศกนาฏกรรม สามสิบ วินาทีในวันนั้น ไม่ใช่แค่การสูญเสียครั้งใหญ่ แต่ยังเป็นจุดจบของยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของเรือเหาะยักษ์ไปโดยปริยายครับ ก่อนหน้าที่ Hindenburg จะระเบิด เรือเหาะถูกมองว่าอนาคตของการเดินทางทางอากาศ เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความหรูหรา และความสง่างาม ผู้คนมากมายต่างใฝ่ฝันที่จะได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางบนท้องฟ้าที่เหนือระดับแบบนั้น แต่เมื่อภาพของเรือเหาะยักษ์ที่ถูกเผาผลาญจนมอดไหม้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ความฝันและความเชื่อมั่นเหล่านั้นก็พังทลายลงไปพร้อมกับเปลวเพลิงครับ ความหวาดกลัวต่อก๊าซไฮโดรเจนที่ไวไฟ และภาพของเปลวเพลิงที่ลุกท่วมอย่างรวดเร็วทำให้ประชาชนทั่วไปเริ่มตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของเรือเหาะ แม้ว่าก่อนหน้านี้ เรือเหาะหลายลำจะมีการเดินทางที่ปลอดภัยมาแล้วนับร้อยครั้ง แต่โศกนาฏกรรมของ Hindenburg เพียงครั้งเดียว ก็เพียงพอที่จะทำลายความเชื่อมั่นที่สั่งสมมาทั้งหมดลงได้อย่างราบคาบครับ ประเทศเยอรมนีในตอนนั้น ผู้ผลิตและผู้ให้บริการเรือเหาะรายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งขาดแคลนก๊าซฮีเลียมที่ไม่ติดไฟ และต้องพึ่งพาก๊าซไฮโดรเจนมาโดยตลอด ก็ต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวด ว่ายุคของเรือเหาะที่ใช้ไฮโดรเจนได้จบลงแล้ว และด้วยข้อจำกัดทางการเมืองและเศรษฐกิจในยุคนั้น การหันไปใช้ฮีเลียมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำให้โครงการพัฒนาเรือเหาะขนาดใหญ่ต้องหยุดชะงักไปในที่สุดครับ ประเทศเยอรมนีในตอนนั้น ผู้ผลิตและผู้ให้บริการเรือเหาะรายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งขาดแคลนก๊าซฮีเลียมที่ไม่ติดไฟ และต้องพึ่งพาก๊าซไฮโดรเจนมาโดยตลอด ก็ต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวด ว่ายุคของเรือเหาะที่ใช้ไฮโดรเจนได้จบลงแล้ว และด้วยข้อจำกัดทางการเมืองและเศรษฐกิจในยุคนั้น การหันไปใช้ฮีเลียมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทำให้โครงการพัฒนาเรือเหาะขนาดใหญ่ต้องหยุดชะงักไปในที่สุดครับ ผลกระทบจากเหตุการณ์ Hindenburg ได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเดินทางด้วยเรือเหาะเท่านั้นนะครับ แต่มันยังส่งผลต่อภาพรวมของการพัฒนาเทคโนโลยีการบินไปอย่างสิ้นเชิง ผู้คนหันไปให้ความสนใจกับการพัฒนาเครื่องบินปีกแข็งมากขึ้น เพราะมองว่ามีความปลอดภัยและคล่องตัวกว่า การระเบิดของ Hindenburg จึงเปรียบเสมือนหมุดหมายสำคัญที่ปิดฉากยุคหนึ่ง และเปิดประตูสู่อีกยุคหนึ่งของการเดินทางทางอากาศครับ เรื่องราวของ Hindenburg สอนอะไรเราหลายอย่างนะครับ มันสอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปไกลแค่ไหน หรือมนุษย์จะมั่นใจในสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองมากเพียงใด เราก็ไม่ควรมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือประมาทกับสิ่งที่เรายังควบคุมไม่ได้ ความปลอดภัยควรเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาทุกสิ่ง และบางครั้งความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็อาจจะเปราะบางกว่าที่เราคิดครับ ถึงแม้ว่าเรือเหาะขนาดใหญ่จะหายไปจากฟ้า แต่เรื่องราวของ Hindenburg ก็ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์และใช้งานเทคโนโลยีครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และข้อคิดดีๆ จากเรื่องราวของเรือเหาะ Hindenburg ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามฟังกันมาตลอด